I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now.
ไปโกโก้ เธอเห็นเขานั่นไหม เจ๊หลบทางให้เราแล้ว เยี่ยม เพราะว่าเราจะเล่นกับ ที่เดียวสองคนนะครับเพราะว่าพี่เบิร์ดไม่อยู่ ตอนนี้บอกตรงๆว่าเบื่อ เบื่อป่าเบื่อเขาจริงๆ ติดเขามาสามสี่วันแล้ว <laughs> อยู่แต่กับเขาดูแต่ทะเลหมอก แล้วเราก็กำลังจะไปดอยบนเขาอีกแล้ว <laughs> แต่เขาบอกว่าดอยเสมอดาวอยู่ทางนี้อ่ะ เนี่ยง แม่นบ่ เออมาถูกทางเว้ย แม่นแล้ว แน่ เห็นป้ายเขียนบอกอยู่ ลุยต่อครับผม อ้าวอุตรดิตถ์ไปทางนี้เหรอวะ อี ตรดิตถ์ <laughs> อุตรดิตถ์ เฮ้ยแก๊งทัวริงเว้ยแก๊งทัวริงเว้ย อ่า ของเขาแก๊งทัวริงของเราแก๊งทัวร์อะไรเดียว เมื่อไหร่จะถึงเว้ย น่าจะใกล้แล้วแหละแต่ผมแม่งแบบ ปวดหลังแล้วเนี่ย ปวดหลังแล้วก็เมื่อยคอมากๆเลยครับตอนนี้ อีตาละดุด โอ้โหลูกพี่เบรกไม่บอกผมเลย จะตำตูดกันอยู่แล้ว มันเป็นน้ำไงเมื่อกี้ น่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแหละ กว่าจะถึงเขา ข้างหน้า น่าจะเป็นทางขึ้นเขาแล้วแหละ อากาศมันเย็นมากเลยตอนนี้ ไร่สตรอเบอรี่อ๋อที่ยังไม่มีสตรอเบอรี่ให้กิน โอ้อากาศสดชื่น น่าจะอีกประมาณสิบกิโล ถึงจุดหมายนะครับผม ดอยเสมอดาว เข้าโค้งอีกแล้ว <laughs> เข้าโค้งจนเบื่อโค้งแล้วเนี่ย โค้งจนเบื่อ ขึ้นเหนือบอกเลย ได้โค้งสมใจอยาก
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time.
เอียง Go แสดงว่าใกล้ถึงแล้วแหละ อ้าว ถึงแล้วเหรอ เก็บค่าบริการ คนละจักบัตรครับ หยุดได้ไหม ทางขึ้นดอยเสมอดาว แต่เราไม่พักเราเปลี่ยนใจแล้วเขาบอกว่าข้างบนไม่มีไฟให้ใช่ไหมพี่ เออ <laughs> พี่แฟตกูคุยอะไรของมึงวะพยักหน้าอย่างเดียว เราจะเปลี่ยนไปนอนข้างล่างครับเป็นอะไรนะจุดกลางเต็นท์ข้างล่างแทนนะครับผมเขามีไฟฟงไฟฟ้าให้เรา เปลี่ยนไปนอนตรงนั้นแทน แต่เสียดาย พี่ผู้หญิงพนักงานเขาบอกว่าข้างบนอะสาวเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราไปจุดกลางเต็นท์ข้างล่างดีกว่า พี่นนท์แกจะปิดท้ายอย่างเดียวเลยไอเราก็จะถ่าย YouTube อ้าวตรงนี้เองเหรอ <laughs> ตรงนี้เองเออดีดีดี ใกล้นิดเดียว เนี่ยถนนแบบนี้อีกแล้ว โอ้ย ฝุ่นท่วมเลยนะ คงมีนิดเดียวมั้ง ได้อยู่ ถนนมันเสมอกันอยู่ ยังดีกว่าสปันเหรอวะ นิดเดียวเองถึงละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลุยจริงๆเลย ฮะเข้าไปอีกเหรอ ใช่เหรอ เอาดีๆ โอ้โห adventure อีกแล้ว ไม่รู้ว่าพวกรถเก๋งรถยนต์มาถึงหรือยัง รถขนของ แต่เราน่าจะถึงก่อนมั้ง โอ้โห คิดว่านิดเดียวลงไปลึกอยู่นะเนี่ย เกิน ลุยอีกแล้วเหรอ โอ้โหลงไปอีกเหรอ ฝุ่นท่วมอีกแล้ว โอ้ my god นี่มันสวนยางนี่หว่า <laughs> ยางสลิกครับยางสลิก ยางสลิกครับยางสลิก หมดเส้นนี้เปลี่ยนยางใหม่เลย โอ้โหชันจังวะ อ้าวพี่นนท์หลงทางพี่ต้องซ้ายพี่ โอ้โห เอออย่าดับเดี๋ยวอย่าดับนะ อย่าดับนะ ดับนี่ฮาเลยนะ โอ้โห ใครมาให้กางเต็นท์กันตรงนี้ โอ้ยถึงแล้ว <laughs> พี่เดียวขำ โอ้ my god จอดตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน ยางสลิกครับยางสลิก <laughs> คุ้มจริงๆ เออ มันมีให้กางเต็นท์แค่นี้เหรอ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับทุกคน <laughs> พี่นนท์มาแล้วหลงทาง จะออกขวาเว้ย ว้าว เจอแต่เขาอยู่แต่เขาอยู่แต่ป่า ฮ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า จะไปเที่ยวที่ไหนก็น่าจะ ต้องกด Subscribe กันไว้นะครับกดไลค์ผมด้วย สำหรับคลิปนี้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับ โย่ ขึ้นไปบน อุทยานเหมือนเดิมนะครับ โดนหลอกลงมาคุกฝุ่นดินแดงนะครับผม <sighs> หัวจะปวดเพียเพีย เละ โอ้ย ไม่เห็นใจกันบ้างเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไปที่เดิมอุทยานแห่งชาติ เบาเบาเบา โอ้ย สงสารรถจริงๆ ทนหน่อยนะลูกนะ พ่อสัญญาว่าจะกลับไปล้างให้อย่างดี มาทะลุสวนยาง ขึ้นไปอุทยานเหมือนเดิม แต่ก็ยังดีหน่อย ทางดีกว่าหมู่บ้านสปันเยอะ แต่เสียดายตอนที่อยู่หมู่บ้านสปันอ่ะ ตอนเข้าไปรีสอร์ทอ่ะ memory card เต็ม ก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายตอนขากลับแต่ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า โอ้ย ไปที่เดิมครับ เละ เราลงไปเลอะฝุ่นมาเมื่อกี้ เออเลอะฟรีเลย
พี่เปิดเบาะ พี่แฟตเปิดเบาะให้ผมหน่อยพี่ ฝากโทรศัพท์ไว้กับพี่แฟต ผมฉีดสี่เข็มอ่ะพี่ อ่ะจริงๆ โอเค <laughs> พี่มัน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 เปิดตรงไหนอ่ะ เนี่ยเนี่ยพี่ดูอันนี้สองใช่ไหมโอ้ยสี่เข็ม
แค่เนี้ย มา เรียบร้อยขึ้นดอย ไปขึ้นไปบนอุทยานนะครับ เนี่ย ว้าว วู้ฮู้ ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติ จุดกลางเต็นท์
รถมอเตอร์ไซค์นะครับกับรถแอมบูเลนของอุทยานนะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับมีอยู่สองจุดนะครับ จุดแรกนะครับคือทางที่เราขึ้นมานะครับหลังคาเขียวนะครับแยกหญิงชายนะครับ ด้านหลังสำนักงานตรงนี้นะครับหนึ่งหลังนะครับ สำหรับการประกอบอาหารนะครับจะอยู่ด้านด้านข้างตัวอาคารนะครับ เพราะเรางด ปิ้งย่างหน้าเต็นท์นะครับ เราจะจัดการประกอบอาหารให้นะครับตรงข้างอาคารตรงนี้นะครับสำหรับหมูกระทะนะครับ
หืม คิดกันไปไหน โอ้โห ดอยเสมอดาว